โรคติดต่ออีกชนิดที่อยู่เคียงข้างมนุษยชาติมาช้านาน และทำให้ร่างกายพิการรู้จักกันดีคือโรคโปลิโอ กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขได้จัดให้มีโครงการรณรงค์หยอดวัคซีนป้องกันโรคโปลิโอประจำปีขึ้นสำหรับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 5 ปี ซึ่งได้ให้บริการครั้งแรกไปแล้วเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2546 ทั้งนี้เพื่อเป็นการป้องกันและขจัดโรคโปลิโอให้หมดไปจากประเทศไทยจริงๆ โครงการนี้ได้รับความร่วมมือจากประชาชนเป็นอย่างมาก ต่างพาบุตรหลานมาเข้ารับการหยอดวัคซีนโปลิโอกันอย่างเนืองแน่น ซึ่งการรณรงค์ครั้งนี้ อธิบดีกรมควบคุมโรคได้เดินทางไปหยอดวัคซีนให้กับเด็กๆ ที่อำเภอเบตง จังหวัดยะลาด้วยตนเอง ความร้ายแรงของโรคโปลิโอในรายที่มีอาการรุนแรง ผู้ป่วยจะมีลักษณะอาการทางร่างกายคือ เกิดอัมพาตของกล้ามเนื้อ แขน ขา ทำให้ลีบพิการ บางรายอาจมีการอัมพาตของกล้ามเนื้อที่ช่วยในการหายใจ อาจทำให้เสียชีวิตได้ และเนื่องจากเป็นโรคที่ติดต่อได้ง่ายจากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่ง โดยเชื้อเข้าสู่ร่างกายทางปาก หากไม่ได้รับวัคซีนป้องกันโรคย่อมเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ง่าย
ขอให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทุกท่านนะครับ นำเด็กที่อายุต่ำกว่า 5 ขวบทุกคน ไปหยอดโปลิโอได้ณสถานบริการสาธารณสุขใกล้บ้านของท่านนะครับ
การได้รับวัคซีนโปลิโอเป็นวิธีที่ให้ประสิทธิผลสูงสุดในการป้องกันโรค เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 5 ปีควรไปรับการหยอดวัคซีนโปลิโอ ซึ่งโครงการรณรงค์หยอดวัคซีนป้องกันโปลิโอของกระทรวงสาธารณสุขนี้จะให้บริการครั้งที่ 2 ในวันที่ 13 มกราคม 2547 ใครที่พลาดโอกาสเข้ารับการหยอดวัคซีนในครั้งแรก สามารถไปรับวัคซีนได้ณสถานบริการสาธารณสุขใกล้บ้าน โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ เราสามารถหยุดเหตุพิการและร่วมสร้างโอกาสที่ดีให้กับชีวิตได้ ด้วยการช่วยกันดูแลเอาใจใส่ตั้งแต่บุคคลในครอบครัว สังคมที่เราอยู่ เพื่อประเทศไทยจะได้ปลอดจากโรคโปลิโออย่างแท้จริง กรมควบคุมโรคห่วงใยอยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดี หลายคนคงไม่คิดว่านี่คืออาการของคนป่วยที่เป็นโรคผิวหนัง เพียงแต่โรคผิวหนังชนิดนี้ทำให้เกิดความพิการได้ ขี้ทูดกุดทัง ไทกอ หูหนาตาเลอ คือชื่อเรียกต่างๆกันของโรคเรื้อน โรคเรื้อนเป็นโรคผิวหนังที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย โดยปกติทุกคนจะมีภูมิต้านทานต่อเชื้อโรคเรื้อนอยู่แล้ว ยกเว้นเฉพาะคนที่มีภูมิต้านทานต่อเชื้อโรคเรื้อนผิดปกติ และจะต้องอยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่ไม่ได้รับการรักษาเป็นระยะเวลานานๆด้วย สาเหตุที่ทำให้โรคเรื้อนถูกมองว่าเป็นโรคที่น่ากลัว เนื่องจากเป็นโรคที่สามารถติดต่อได้ เชื้อโรคนี้จะไปทำลายเส้นประสาทส่วนปลาย ทำให้บริเวณผิวหนังที่เป็นเกิดอาการชา ความรู้สึกร้อนเย็นและความรู้สึกเจ็บลดลง จึงทำให้เป็นแผลได้ง่าย และหากเชื้อลุกลามมากขึ้น อาจส่งผลให้เกิดความพิการของอวัยวะต่างๆ เช่นนิ้วมือหรือนิ้วเท้างอเหยียดไม่ออก มือหงิก นิ้วกุด หรือถึงขั้นตาบอด ด้วยสภาพร่างกายเช่นนี้ จึงถูกมองว่าเป็นโรคที่น่ารังเกียจอีกด้วย อาการของโรคในระยะเริ่มแรกนั้น ที่ผิวหนังจะเป็นวงด่างสีจางขาว หรือมีวงด่างสีแดง หรือสีเข้มกว่าผิวหนังปกติ มองดูคล้ายกับโรคผิวหนังทั่วไป เช่นโรคด่างขาว กลากเกลื้อน หรือเข้าใจว่าเป็นอาการของโรคภูมิแพ้ แต่ถ้าสังเกตให้ดีจะรู้สึกว่าผิวหนังบริเวณนั้นมีอาการชา หยิกไม่เจ็บ ผิวแห้ง เหงื่อไม่ออก และถ้าปล่อยทิ้งไว้อาการจะเป็นมากขึ้น หรือเป็นผื่นตุ่มนูนแดง ไม่คันกระจายทั่วตัว ซึ่งระยะนี้สามารถแพร่เชื้อผู้อื่นได้ หากพบว่าตัวเองหรือบุคคลใกล้ชิดมีอาการระยะเริ่มแรก อย่ากลัวหรืออับอาย ให้รีบไปพบแพทย์ ซึ่งจะใช้ระยะเวลาในการรักษาเพียง 6 เดือน แต่สำหรับผู้ป่วยที่อยู่ในระยะติดต่อ จะใช้เวลาในการรักษาประมาณ 2 ปี การรีบรักษาอาการแต่เนิ่นๆ ด้วยวิธีที่ถูกต้อง และได้รับการรักษาอย่างสม่ำเสมอ นอกจากจะทำให้หายขาดจากโรคแล้ว ยังสามารถหยุดโรคเรื้อนไว้ให้เป็นแค่โรคผิวหนังเท่านั้น และวันนี้เราควรให้โอกาสผู้ที่หายจากโรคเรื้อนแล้ว ให้เขาได้กลับเข้ามามีส่วนร่วมในสังคมอีกครั้ง อย่างน้อยพวกเขาเหล่านี้ก็เป็นคนที่เราเคยใกล้ชิด เป็นคนในครอบครัว หรือเป็นคนในสังคมเดียวกัน ถึงแม้จะมีร่างกายพิการ แต่พวกเขาก็สามารถทำงานได้ตามศักยภาพของแต่ละคน และสามารถสร้างสรรค์ประโยชน์ให้แก่สังคมได้เท่าเทียมกัน ความรักความเอาใจใส่ ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวหรือคนรอบข้าง คือยาชั้นดีที่ช่วยป้องกันให้ห่างไกลจากโรคเรื้อน และยังช่วยสมานแผลในใจ ให้ผู้ที่เคยเป็นให้กลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้ง กรมควบคุมโรคห่วงใย อยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดี เพียงระยะเวลาไม่ถึงปี ประชากรโลกต้องประสบกับโรคติดต่อชนิดใหม่ ที่มีความรุนแรงและแพร่ระบาดอย่างรวดเร็ว ซึ่งผู้คนทั่วโลกต่างหวั่นวิตกมหันตภัยโรคร้ายนี้ ทว่าวิธีหลีกเลี่ยงก็ไม่ยากเกินป้องกัน โรคทางเดินหายใจเฉียบพลันรุนแรง หรือที่ทั่วโลกรู้จักกันดีคือโรคซาร์ส เป็นโรคติดต่อที่เกิดจากเชื้อไวรัสสายพันธุ์ใหม่ที่เรียกว่าโคโรนาไวรัส เชื้อโรคชนิดนี้เกิดขึ้นและแพร่ระบาดครั้งแรกที่ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งคาดว่าเชื้อนี้น่าจะแพร่มาจากสัตว์ โรคซาร์สได้ระบาดลุกลามไปยังประเทศต่างๆ อย่างรวดเร็ว เนื่องจากมีการเดินทางของผู้ติดเชื้อจากประเทศที่เป็นแหล่งแพร่เชื้อ แล้วเดินทางไปยังภูมิภาคต่างๆของโลก ซึ่งขณะนี้มีตัวเลขรวมของผู้ป่วยกว่า 8,000 ราย และมีผู้เสียชีวิตจากโรคซาร์สมากกว่า 800 คน สำหรับประเทศไทยไม่พบการแพร่ระบาดของโรคซาร์ส เนื่องจากรัฐบาลโดยกระทรวงสาธารณสุขได้ให้ความสำคัญอย่างเร่งด่วน ซึ่งมีมาตรการคุมเข้มหลายประการเพื่อป้องกันประชาชนในประเทศให้ไกลห่างจากโรคร้ายนี้ อาทิ การเฝ้าระวังค้นหาผู้ที่มีอาการน่าสงสัยโดยเร็ว ทั้งในหมู่คนไทยเองและผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นทางเครื่องบิน ทางเรือ รถยนต์ หรือรถไฟ
สำหรับมาตรการของประเทศไทยและมาตรการในกลุ่มประเทศอาเซียนบวก3ร่วมกันในขณะนี้เราได้มีมาตรการ ในการที่จะเฝ้าระวังการแพร่ระบาด ร่วมกันจัดทำเป็นเครือข่าย ทั้งภายในประเทศและต่างประเทศร่วมกันของกลุ่มอาเซียนบวก3
โรคทางเดินหายใจเฉียบพลันรุนแรงนี้ อาการจะคล้ายกับไข้หวัด แต่จะมีอาการรุนแรงมากกว่า คือมีไข้สูงมากกว่า 38 องศาเซลเซียส ไอหรือหายใจลำบาก มีอาการแทรกซ้อนของปอดอักเสบ และสามารถติดต่อสู่ผู้อื่นได้ง่าย ทางการหายใจ น้ำลาย รวมทั้งการใช้ข้าวของเครื่องใช้ร่วมกัน สำหรับผู้ป่วยที่เป็นไข้หวัดหรือมีอาการสงสัยควรรีบไปพบแพทย์ เพื่อวินิจฉัยโรคแต่เนิ่นๆและควรใช้หน้ากากอนามัยเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่เชื้อสู่บุคคลรอบข้าง วิธีการป้องกันไม่ให้โรคซาร์สมาใกล้กลาย คือการหลีกเลี่ยงไม่ไปประเทศที่เป็นเขตของโรคระบาด และควรรักษาสุขอนามัยให้ดีอยู่เสมอ ล้างมือให้สะอาดทุกครั้งหลังหยิบจับสิ่งของ ซึ่งได้มีการยืนยันแล้วว่า การล้างมือช่วยป้องกันการติดเชื้อจากโรคทางเดินหายใจได้มาก นอกจากนี้ก็ควรรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงเป็นประจำ ซึ่งไม่เฉพาะป้องกันเราจากโรคซาร์สเท่านั้น ยังจะทำให้เราห่างไกลจากโรคทั้งปวงอีกด้วย กรมควบคุมโรคห่วงใยอยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดี อาการไอทั่วไปมักเกิดขึ้นจากการระคายคอด้วยสาเหตุต่างๆกัน และมักหายไปในระยะเวลาช่วงสั้นๆ แต่หากพบว่ามีอาการไออย่างต่อเนื่องและเรื้อรังเกิน 3 สัปดาห์ ให้สงสัยว่าคุณกำลังเป็นวัณโรคปอด วัณโรคเป็นโรคติดต่ออีกชนิดที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งเกิดได้กับอวัยวะทุกส่วนของร่างกาย แต่ที่เป็นปัญหาและพบได้บ่อยที่สุดคือวัณโรคปอด เมื่อเชื้อวัณโรคเข้าสู่ปอดแล้ว ผู้ป่วยจะมีอาการอ่อนเพลีย เบื่ออาหาร น้ำหนักลด และมีไข้ต่ำๆทุกวัน มีอาการไอติดต่อกันนานประมาณ 3 อาทิตย์ เจ็บหน้าอกเวลาไอ และอาจมีเลือดปนออกมากับเสมหะ ซึ่งเกิดจากเส้นเลือดฝอยบริเวณปอดโป่งพอง ฉีกขาดเกิดเป็นแผล ผู้ที่มีอาการเช่นนี้ควรรีบไปพบแพทย์เพื่อวินิจฉัยและรีบรักษา เพราะหากปล่อยปละละเลยไม่ได้รับการรักษา นอกจากจะเป็นผู้แพร่กระจายเชื้อวัณโรคสู่ผู้อื่นได้ง่ายแล้ว ผู้ป่วยเองก็จะเป็นไม่หายขาดและร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ แต่วัณโรคก็ไม่ได้น่ากลัวและการรักษาก็ไม่ยุ่งยากอย่างที่หลายคนคิด ใช้เวลารักษาอย่างจริงจังเพียง 6 เดือนเท่านั้นก็หายจากโรคนี้ได้ แค่รับประทานยาตามที่แพทย์แนะนำอย่างเคร่งครัดและสม่ำเสมอ อาการจะทุเลาขึ้นภายใน 2 สัปดาห์หลังจากได้รับยา อาการที่ดีขึ้นในระยะนี้จึงทำให้ผู้ป่วยส่วนใหญ่คิดว่าหายแล้วจึงหยุดยาเอง ผลเสียจากการหยุดยาในระยะนี้ โรคจะกลับกำเริบขึ้น ต้องเริ่มต้นรักษาใหม่อีกครั้ง ซึ่งการรักษาไม่ต่อเนื่องจะทำให้เชื้อวัณโรคดื้อยา ต้องใช้เวลาในการรักษานานขึ้น และอาจรักษาไม่หาย ที่สำคัญ ตัวผู้ป่วยเองก็จะแพร่เชื้อวัณโรคต่อๆไปถึงคนอื่นอีกด้วย
ระบบของการรักษาตอนนี้เราใช้คำว่า DOTS นะฮะคือรักษาแบบมีพี่เลี้ยง คือ Direct Observe Treatment Short Course คือ 6 เดือน รักษาแบบมีพี่เลี้ยงกินยาต่อหน้าเลยเนี่ยนะฮะ ซึ่งเรามีเป้าหมายสำหรับปี 2547 เนี่ย จะต้องมีอัตราของการรักษาหายขาดไม่น้อยกว่า 85%
เพื่อเป็นการลดอัตราการติดเชื้อวัณโรคไม่ให้แพร่ระบาดออกไป และเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของผู้ป่วยวัณโรคปอด กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข จึงได้จัดให้มีโครงการเฉลิมพระเกียรติ น้ำพระทัยขจัดภัยวัณโรค ร่วมใจถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เนื่องในวโรกาสเจริญพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ ซึ่งผู้ป่วยวัณโรคทุกคนจะได้ร่วมมือและพร้อมใจกันปฏิญาณตน ตั้งใจบำบัดรักษาให้หายจากวัณโรคเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ตามคำขวัญที่ว่า ข้าพเจ้าจะมุ่งมั่นรักษาให้หายเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล กรมควบคุมโรคห่วงใยอยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดี